HadaLabo Shopping Day ค่ะทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมกับโปรโมชั่นวันที่ 11 เดือน 11 กับ LAZADA ค่ะ ฮาดะลาโบะของเรานะคะขนสินค้าไปลดสูงสุดถึง 63% เลยค่ะ ทั้งแบรนด์นะคะทุกตัวเลย และทุกคำสั่งซื้อทุกออเดอร์นะคะ จะได้รับกับน้ำตบคืนสมดุลผิวแบบซองขนาด 9 ml กันไปเลยค่ะ คือวันนี้มาคุยกันเพราะแบบโปรโมชั่นเยอะมาก โปรโมชั่นยิบย่อยต่างๆ โปรโมชั่นหลัก โปรโมชั่นรอง โปรโมชั่นลับๆก็มีนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง โปรแรกกันดีกว่าค่ะทุกคนกับโปร Midnight Sale นะคะ โปรนี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 2ของวันที่ 11 ซื้อ 1 ได้ 5 แถม 5 กันไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีของอะไรบ้างแบบเฮ้ยตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เพียงทุกคนแค่ซื้อ 1 ชิ้นก็คือซื้อน้ำตบไซส์ใหญ่ขนาด 170 ml สูตรไหนก็ได้ค่ะ ทุกคนก็จะได้รับของแถมชิ้นแรกเป็นน้ำตบสูตรนั้นในขนาดเล็ก 30 ml แบบนี้เลย น่ารักเนอะทุกคนซื้อสีขาวได้สีขาวซื้อสีทองได้สีทองค่ะ แต่เราอยากแจกอีกค่ะ ก็มีของแถมอีก 4 อย่างเป็นนี่เลยค่ะ น้ำตบคืนสมดุลผิวแบบซองขนาด 9 ml นะคะ แล้วก็มีมาสผิวอิ่มน้ำฉ่ำว้าว 2 แผ่น แล้วบวกกับนี่ค่ะ Maxi Lip ลิปปากเฟิร์นจากเมนโทเลทัมคือเราให้หมดเลยค่ะ เท่านี้เราให้ไปหมดเลยจริงๆนะคะ ความคุ้มอยู่ที่อะไรทั้งเซตทั้งหมดเนี่ยนะคะ คือถ้ารวมราคากันหมดแล้วว่าเหมือนลดให้คุณไปเลย 60% นะคะทุกคน เดี๋ยวมิ้นจะอธิบายให้ฟังง่ายๆ กลุ่มแรกกันก่อน ถ้าเป็นตัวสีขาวกับสีเขียวเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาลดแล้วเหลือขวดละ 416 บาท 416 บาทเท่านั้นนะ 416 บาทไม่ว่าไงก็ยังแถมเจ้านี่อีก หรือจะเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าใครซื้อสูตรไหนก็จะได้สูตรนั้น แล้วก็บวกกับอันนี้ไปด้วย เฮ้ย คือรวมกันแล้วจริงๆอ่ะมันราคา 1,066 บาทค่ะ แต่เนี่ยเราให้คุณซื้อแค่ชิ้นเดียวอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คุณได้ไปเลยค่ะ คือ save กันไปเลยค่ะ 500 กว่าบาททีเดียวเลยนะคะ คุ้มมาก หรือจะเป็นด้านฝั่งนี้บ้างนะคะเนี่ยขวดสีทองกับขวดสีน้ำเงินเหมือนกันนะ เขาจะลดเหลือเพียง 464 บาท คือได้ขวดใหญ่แล้วก็ยังได้ขวดเล็กขวดใดขวดหนึ่งแล้วก็ของแถมเหล่านี้ค่ะ save กันไปเลยแบบ 600 บาท ถ้าเป็นขวดสีแดงนี้น้ำตบซ่อมผิวแก่นะคะ ราคาของเขาในวันนั้นจะเหลือเพียงขวดละ 496 บาท เฮ้ย คือซื้อขวดเนี้ยก็ได้ขวดเล็กนี่ด้วยใช่ไหมคะ 30 ml แล้วก็ได้นี่ 4 อย่างเข้าไปเลย รวมกันไปมาแบบซื้อ 1 ได้ถึง 5 ซื้อน้ำตบไซส์ใหญ่ขวดไหนก็ได้รับไปหมดเลยจ้า ในวันนั้นเนี่ยเรามีแบบซื้อ 1 แถม 1 กันนะคะทุกคนกับกลุ่มเจลของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจลผิวเปล่งปลั่งสู้แดด หรือเจลผิวอิ่มน้ำฉ่ำว้าว ซื้อไซส์ใหญ่ได้ไซส์เล็กกันไปเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ย2ตัวนี้เจลผิวเปล่งปลั่งสู้แดดถ้าซื้อคู่กันจะราคา 1,009 บาทนะคะ แต่วันนั้นจะเหลือเพียง 595 บาทค่ะ ซื้อไซส์ใหญ่ได้ไซส์เล็กค่ะ ส่วนเจลผิวอิ่มน้ำฉ่ำวาวก็เหมือนกันค่ะ ซื้อไซส์ใหญ่ได้ไซส์เล็กกันไปเลย ปกติซื้อคู่กันจะแบบ 949 บาท แต่เราลดให้ค่ะเหลือเพียง 550 บาทเท่านั้นนะ ไปกดกันด่วนๆเลยค่ะ กดกันไว้ก่อนเลยนะคะ ยังไม่หมดโปรลับเรามีหลายสินค้ามากเลยค่ะ มาที่น้ำตบของเราบ้างค่ะทุกคน 3 สูตรนี้ซื้อสูตรใดสูตรหนึ่งในขนาดไซส์ใหญ่ 170 ml นะคะ ได้รับฟรีกันไปเลยกับ Melano CC Essence ค่ะ ขนาด 20 ml ไม่ใช่ขนาดทดลองนะคะ ไม่จกตาค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเจ้า Melano CC Essence เนี่ยก็ราคา 480 บาทเข้าไปแล้ว แต่สำหรับวันนี้ค่ะเราแบบแถมกันไปเลยถ้าใครซื้อน้ำตบของเรานะคะ อย่างน้ำตบคืนสมดุลผิวก็ราคา 416 บาทก็ได้ฟรีกันไปเลยค่ะ หรือน้ำตบลดผิวหมองคล้ำราคา 464 บาทก็ได้ฟรีกันไปเลยนะ น้ำตบซ่อมผิวแก่ราคา 496 บาทก็รับฟรีๆกับ Melano CC Essence กันไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของโฟมล้างหน้ากันบ้างโฟมล้างหน้าโฟมหน้าใสหลอดสีม่วงที่แบบโด่งดังของเรานะคะ ในขนาด 50 กรัมนะ ถ้าทุกคนเนี่ยจับคู่ซื้อกับน้ำตบไซส์ใหญ่ 3 สูตรนี้ของเราในวันนั้นก็ลดกันไปเลย 20% นะคะทุกคน อย่างสมมุติว่าถ้าซื้อกับน้ำตบคืนสมดุลผิวซื้อคู่กันแบบนี้จะเหลือราคาเพียง 477 บาทค่ะ หรือว่าซื้อคู่กับน้ำตบลดผิวหมองคล้ำจะเหลือเพียง 524 บาท และซื้อกับน้ำตบซ่อมผิวแก่จะเหลือเพียง 556 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อคู่ยิ่งถูกลงเลยนะคะอ่ะแต่ว่านอกจากแบบน้ำตบไซส์ใหญ่แล้ว คนถามว่าแบบคุณวีไซส์เล็กลดไหมคะอ่ะลดลดลดค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะพอบอกแล้วว่าวันที่ 11 เดือน 11 เราลดทั้งแบรนด์ทุกตัวเลยนะลดสูงสุดกันไปเลย 63%ค่ะ ถ้าเป็นไซส์เล็ก 30 ml แบบนี้ ถ้าเป็นน้ำตบซ่อมผิวแก่นะคะ คู่กับน้ำตบลดผิวหมองคล้ำจะเหลือเพียง 210 บาท แต่ถ้าเป็นน้ำตบซ่อมผิวแก่คู่กับน้ำตบคืนสมดุลผิวจะเหลือเพียง 202 บาท และถ้าเป็นน้ำตบคืนสมดุลผิวคู่กับน้ำตบลดผิวหมองคล้ำจะเหลือเพียง 194 บาทเท่านั้นทุกคน เฮ้ยมันคุ้มนะ เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ ทุกคนนะชอบซื้อคู่กันไป เพราะว่าไซส์เล็กเนี่ยสามารถที่จะพกพาสะดวก ขึ้นเครื่องบินไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ต้องพกขวดใหญ่ไปนะทุกคน โปรลับๆนี่เองจ้า วันที่ 11 นี้เป็นวันที่แบบการลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นต่างๆ มากมายนะคะ Bonus Time ก็มาค่ะทุกคน เรามี Bonus Time 2 ช่วงค่ะ ช่วงแรกเที่ยงถึงบ่าย 2 และช่วงที่ 2 คือช่วง 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 59 นาทีค่ะ บีบหัวใจมากๆ จะต้องแบบว่ากด reminder ตั้งเวลากันไว้ให้ดีๆนะคะทุกคน เพียงแค่ทุกคนนะคะ ซื้อน้ำตบของเราสูตรใดก็ได้ขนาดใหญ่แบบนี้สูตรใดสูตรหนึ่งนะคะ จะได้รับไปเลยค่ะในช่วงแรกนะ ช่วงเที่ยงจะได้รับกับ Happy Bag ของเราไปเลยค่ะ ราคา 500 บาทค่ะ ซึ่งสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ กดลงตะกร้าไว้ก่อนก็ดีนะช่วงที่ 2 บ้างดีกว่า ช่วงที่ 2 6โมงเย็นถึง5ทุ่ม59 นาทีค่ะ ช่วงนี้ซื้อน้ำตบของเราก็ได้เหมือนกันสูตรใดสูตรหนึ่งในขนาดไซส์ใหญ่ 170 ml นะคะ ก็จะได้รับกันไปเลยค่ะกับ Cool Float นะคะ ซึ่งมี 2 ลายนะทุกคนมีลาย pretzel แล้วก็ลายแตงโม ซึ่งปกติมูลค่าของเขาราคา 159 บาท แต่วันนี้เราเอามาแจกฟรี เลือกลายมาได้นะคะ เราเลือกให้เองแต่ว่ามันน่ารักทั้งคู่เลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปจริงๆนะคะ กับช่วง Bonus Time วันที่ 11 ค่ะสำหรับ Top Spender คนที่มียอดซื้อสูงสุดในวันนั้นค่ะ ใครก็ตามที่ซื้อสินค้าของ HadaLabo Official รวมร้าน Mentholatum Acne Mentholatum Lip Care Lip Ice นะคะ Sunplay แล้วก็ Melano CC นะ ยอดซื้อสูงสุดจะได้รับไปเลยค่ะ กับไดร์เป่าผมของไดสันมูลค่า 15,000 บาทค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการแบบเฮ้ยให้รางวัลคุณไปอีก ใครที่ซื้อเยอะ ซื้อเยอะจริง ๆ วันนั้นกดลงตะกร้าแล้วรู้ว่าเฮ้ยถึงแน่ๆ เตรียมลุ้นกันเลยนะคะ ทุกคนซื้อให้เยอะซื้อให้ไวค่ะ จะได้รับกับไดร์เป่าผมไดสันกันไปเลยค่ะ วันนี้ก็แบบโปรโมชั่นเยอะมากมายเลยอะคือเรามีโปรโมชั่นลับไม่ลับโปรโมชั่น1แถม1ต่างๆ Bonus Time ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ Top Spender ด้วย คือเรามีโปรโมชั่นมาตั้งแต่เที่ยงคืน ยันเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ตามไปกดสินค้าของเราลงใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาไหนแจกอะไรบ้างก็อย่าลืมกันนะ จดกันไว้ด้วยกด reminder กันไว้ด้วยนะทุกคน ขอให้สนุกการช้อปปิ้งนะคะ